สวัสดีงามๆจ้ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็ได้เมนูบาร์บีคิวย่างแบบสำเร็จรูป ได้คุณค่าทางอาหารอีกแล้วเด้อ ได้โปรตีน ได้คาร์โบไฮเดรต ได้ทุกอย่างนี่ ทานมะเขือเทศก็ผิวสวย เขาปรุงมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทานกับแตง สะดวกสบายทุกมื้อเนี่ย ย่างแบบกรอบๆ หอมๆ เหลืองๆ นะพี่น้องเนาะ พริกหยวก บาร์บีคิวเนื้อ แซ่บ แซ่บเด้อพี่น้อง อร่อย ทานกับแตง ทุกวันนี้สะดวกสบาย ทานคู่กันกับมะเขือเด้อพี่น้อง ก็ออกรสเปรี้ยว <coughs> ทานคู่กับพริก ออกรสเผ็ด อันนี้มัน ถ้าเราไม่อยากทานมัน เราก็เอาออก แซ่บ สบาย เฮาบ่ต้องมาแบบเตรียมเครื่องทำเอง เบิ่ง กัดแตง อื้อหือ ทานแตงกวา ผิวชุ่มชื่น เสียดายอันมะเขือเทศ ก็เป็นครั้งแรกที่ซื้อมาแบบจากในห้างนะพี่น้อง สำบาย ซุมื้อนี้สะดวกสบาย ย่างเหลืองๆ หอม หอมกลิ่นเนื้อ คัก ทานเนื้อต้องทานติดมันแบบนี้จะอร่อย เสียดาย ว่าจะซื้อกระเจี๊ยบมาปิ้งเพิ่ม ย่างเพิ่มอยู่ ตัดกับความเปรี้ยวของมะนาว อร่อย แพ็คหนึ่ง 229 บาท ถุงหนึ่งมีหกไม้ คุ้มอยู่ ทำแบบนี้แบบสำเร็จรูป เฮาก็แบบสะดวกสบาย นี่ มีกระทะอันนี้ก็สำบาย กระทะไฟฟ้า คุ้ม คือราคาแบบเบาๆ กระทะ 399 <laughs> ร้อนเร็วพร้อม ปิ้งย่างได้หมด ปิ้งปงปิ้งปลานู่นนี่นั่น เวลามีปาร์ตี้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อแบบนี้สำเร็จรูปย่าง สบาย อันนี้มันเราไม่ทาน เราก็ไม่ต้องทาน แต่ถ้าใส่ไขมันเข้าไปมันก็จะรสชาติมันก็จะมันๆ มันก็จะอร่อยกลมกล่อมขึ้น ซื้อมาสองแพ็ค อร่อยมาก หอมกลิ่นเนื้อ เนื้อติดมัน สุดยอด ก็จะขออำลาจากในคลิปนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จะไปต่อหลังไมค์นะคะ นี่แซ่บๆ โอ้ย เป็นเมนูที่ถูกใจมากเลย เป็นคนมักกินเนื้อนะพี่น้อง โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ